สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสวนผักประสิทธิ์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตในส่วนของเขือกับพริกนะครับ ที่ปลูกหลังบ้านนะครับ ว่าตอนนี้นะครับมะเขือกับพริกไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ก็เป็นมะเขือหยาดทิพย์กับพริกกะเหรี่ยงเมืองกาญนะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้น้องๆนะครับ เริ่มให้ดอกแล้วนะครับ ให้ดอกนะครับ บางต้นก็ลูกโตแล้วนะครับ ก็เริ่มน่าจะประมาณกุมภาพันธ์เนี่ยนะจะจะเริ่มได้เก็บครับ เพราะว่าอายุตอนนี้สองเดือนกว่าๆแล้ว จะสองเดือนแล้ว ทุกคน ก็หลักๆเราก็จะใช้แค่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ไม่ได้เน้นสารเคมีอะไร ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของลูกลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเป็นลูกที่โอเคไหมนะครับ ความต้องการของตลาดมีไหมนะครับ ก็มาดูกันครับ ก็พาทุกคนมาดูนะครับ ลักษณะของลูกมะเขือหยาดทิพย์มันเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับ ก็
อ๋อ
ลูกถ้าถ้ามันมีลูกลูกจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการแกงการจิ้มน้ำพริกนะครับ แล้วก็การเอาไปผัดอะไรอย่างถ้าเป็นมะเขือตลาดครับ ในส่วนของพริกนะครับ ตอนนี้ก็ดูนะครับทุกคนต้น ก็ไม่ได้ทำสาวอะไรนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะให้แต่น้ำทุกเช้าและก็เย็นนะครับ ก็อายุเท่ากันนะครับ ก็ปลูกวันเดียวกัน ทั้งพริกทั้งมะเขือนะครับ
สังเกตได้ว่าบริเวณโคนก็จะมีการใส่
ใส่ปุ๋ยคอกครับผม แล้วก็ผสมในส่วนของขี้ไก่นะครับ
ปุ๋ยคอก อ๋อ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นสารเคมีอะไรนะ ก็อย่างอย่างช่วงนี้นะครับ ก็จะให้น้ำนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการให้น้ำนะครับ ก็ดูนะครับ ทุกคนก็กำลังสวยเลยครับ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นในส่วนของการปลูกข้าวโพดนะครับ แล้วก็เราจะแซมด้วยพวกมะเขือนะพอเราเก็บผลผลิตของข้าวโพดแล้วเราก็จะจะทำให้มะเขือเขาจะกับพริกเขาก็จะสวยขึ้นนะครับ เขาจะได้รับแสงเต็มที่นะครับก็
ถัดมาข้างๆก็จะมีการปลูก
ตะไคร้ครับผมก็จะปลูกตะไคร้นะครับ
ตะไคร้
ก็ปลูกไว้เกือบเกือบร้อยหลุมแล้วครับ เพราะว่าหน้าแล้งมันจะค่อนข้างหาตะไคร้ยากนะก็เราก็อยากจะมีตะไคร้แต่ก็จะขยายเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็โซนมุมข้างหน้านู้น
ครับก็
ใช่ไหมมีการปลูก
โซนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของต้นหอมนะครับ เราก็จะปลูกต้นหอมไว้เหมือนกันนะแล้วก็ในในช่องของไอ้มะเขือตอนนี้เราก็ลงไอ้มะเขือเอ่อมะเขือเทศแบบลูกเล็ก ๆ นะครับ เราก็อาศัยว่าน้ำมันหยดมาแล้วนะครับ น้ำมันหยดแล้วเราเราก็เอาเอาพวกมะเขือเทศมาลงนะครับ เป็น
แซมไว้เนาะ
แซมไว้ครับ ใช่ครับ เพื่อที่จะ ดีกว่าน้ำมันทิ้งเปล่าๆนะครับ ก็เอามาแซมไว้
ใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ใช่ครับผม ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปลูกหอมแบ่งนะครับ ก็กำลังแตกกอสวยนะครับ ทุกคน ก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากนะครับ ปลายเขาจะเริ่มเริ่มแห้งนะครับ
เหี่ยวเฉาแล้ว
ใช่ครับ ทั้งๆที่เรารดน้ำตลอดนะครับ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นของคุณแม่เขารับผิดชอบไปนะครับ ก็เป็นพื้นที่ของคุณแม่เขาปลูกนะครับ ก็ในส่วนของสวนผักกสิทธิ์ในส่วนของโซนหลังบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวอีกอีกอีกสักพักนะก็จะประมาณกุมภาพันธ์นะแต่ว่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วครับ ลูกเขาก็เริ่มเริ่มออกแล้วนะครับ บางทีอาจจะไม่ถึงกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะได้เก็บก่อนล็อตแรกนะครับ มีดแรกน่าจะได้ไกลๆแล้ว ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตให้ดูสวนผักตาสิทธิ์เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ